สวัสดีครับ FC สวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่กับพี่น้อยคือเก่าเนาะครับเนาะกับลูกพญานาคครับ FC นี่นั่งเล่นที่ดินอยู่คือเก่านี่ล่ะครับ
<laughs>
นี่ครับ ปู่พญานาคมาหามาบอกเลขเพิ่นว่า บอกเลขแม่นครับงวดที่ผ่านมาก็51ครับ51รวยยกช่องรวยยกช่องแอะแอะแอะกินหยังนั่นน่ะ
ช่วยช่องแย่ๆบ่
น่ะ รวยยกช่องเลยนั่นน่ะ <laughs> นั่นๆๆๆเออกินหยังเนาะลูกพญานาคเนี่ย นั่งเล่นขี้ดินอยู่นี่นะครับ FC นะครับเนาะ พญานาคเพิ่นมาหาอีกที่บ่ครับ
ค่ะเพิ่นมาเกี่ยวมาเวียนมาอันนี้ล่ะนำลูกนำหลาน
โอ้
ค่ะ
มาบอกน้ำลูกน้ำหลานอีก
มาบอกเพิ่นก็เลยมาบอกเลขนะเมื่อคืนนี่
อืมเพิ่นมาบอกตัวใดล่ะครับพี่น้อย
เพิ่นมาบอกตัวใดว่า740นี่ล่ะค่ะ
740 ตัวเก่า
ค่ะเลขสามตัวตัวเก่า
ครับ
บัดนี้ เลขสองตัวนั่น38
สองตัว 38โอ้ครับย้ำให้แล้วครับ FC ย้ำให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
มั่นใจบ่ครับพี่น้อย
มั่นใจค่ะ
นะเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่17ครับเลขออกวันที่17ได้ครับ วันที่16มันถือวันหยังหนอ วันคู่บ่ครับ วันที่16วันคู่ โอ้แต่เลขวันที่16วันคู่นี่บ่ออกจักเทื่อหรอกเนาะครับเนาะ
<laughs>
สิมาออกของพี่น้อยนี่ล่ะครับ
ค่ะ
นี่ พุ่นน่ะ
สิมาออกเลขพญานาคนี่ล่ะเลข
ครับ
ลูกพญานาคนี่เนาะล่ะเนาะ
พญานาค
พญานาค
คือ ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้ครับนี่ อ่ะถือนะครับถือนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเอาใครไปถวายปู่พญานาคมื้อใดก่อครับ
ถ้าหมู่ว่างพุ่นนะ
โอ้สิไปพร้อมกันกับหมู่
แม่น
ครับเพื่อนจะไปพร้อมกันกับเพื่อนครับ FC นี่
ไปพร้อมกันนำเพื่อน
เอาไปถวายจักหน่วยล่ะครับ
100หน่วยค่ะเพราะว่า
100หน่วย
แม่น เพราะว่าไปบนไว้เด้ว่าคันอันนี้ ออกวิทย์อิหยังก็สิ ไปอันนี้ไปอันปลงเพิ่นว่าซั่นซะ
ครับ ไข่
บน
100หน่วย
แม่นไข่ 100หน่วย
ครับ ครับ โอ้กับอิหยังอาหารอิหยังผลไม้รากไม้เอาไปนำบ่ครับ
บ่มีค่ะมีแต่ไข่
โอ้เพิ่นมักไข่บ่ครับพญานาคนี่
เพิ่นมักไข่แม่น แม่ย่าเกศปทุมกับอันหลวงองค์ปู่พญานาค
อืม ครับ
ค่ะ
ก็สิว่าเป็นลูกพญานาคนี่ไปขอลูกนำปู่พญานาควัดปากโดมเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ขอ ขอแต่บ่ทันได้ท้องว่าซั่นซะ
ครับ
ขอมาขอแล้วก็มาปึ๊บแล้วก็ท้องปั๊บเลย
ครับ ขอปรับก็ท้องปั๊บ
แม่นขอปั๊บก็ท้องปั๊บ
แต่กี้ก็บ่มีมีลูกยาก
แม่นมีลูกยาก
อืมครับครับครับ
โอ้น้าน้อยเป็นคนมีลูกยาก
ค่ะ
เลยไปขอน้ำ
ครับ
ก็เลย
องค์ปู่พญานาค
ค่ะ
อยู่วัดป่าปากโดม
ค่ะ
ครับ
จักมือจักเดือนจักอาทิตย์จังได้เพิ่นบัดนี้พ่อจากขอมา
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งโอ้ไหวอยู่ได้เนอเพิ่นก็ให้ผลไหวอยู่เนอ
ค่ะ ไวค่ะ
ครับ
แต่ แต่ว่าพอเที่ยงก็เห็นชาวบ้านเพิ่นไปหลายอยู่ดอกครับผมวัดป่าปากดงนี่
ค่ะ ส่วนมากเพิ่นสิได้สมความปรารถนาอยู่ดอก
อื
อันหลวงปู่นั่น
ม
เพิ่นให้ส่วนมากเพิ่นสิให้แต่ผู้ชาย
โอ้ครับเพิ่นให้ลูกผู้ชาย
เพิ่นว่าแม่นเพราะว่าเพิ่นมักชายทหารนั่นนะ
ครับ อ
โอื
ม
ค่ะมักทหารมักอันนี้
้
แน่กินยาใบไม้เอาออกแน่นั่น
<laughs>
<laughs> นี่ล่ะเลี้ยง
นี่แหละครับ
หลายหิวอะ
ง่าย
เลี้ยงง่ายง่ายครับผม
เลี้ยงง่ายเบิ่งหน้าคักๆเนาะลูกพญานาคนี่
เออ
อืมลูกพี่น้อยลูกพญานาคฉายาเนาะครับพ่อเทือง
นี่
ค่ะ
แม่น
ฉายาลูกพญานาค
เพราะว่าไปขอนำองค์ปู่พญานาคพอเที่ยงก็ได้ให้ฉายาว่าลูกหลานพญานาคเนาะ
ครับนั่น
ค่ะ
มีน้ำซ้ำมื้อคืนนี่ก็มากัดขาว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นมื้อคืนหรอกครับก่อนหน้าพอเที่ยงจะมาหลายมื้ออยู่
อู้ ครับ
น้าน้อยฝันว่าองค์ปู่พญานาคมากัดขา
ค่ะ
ครับ
คล้ายๆเพิ่นมาบอกลางบ่ดีนะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าหลังจากเพิ่นมากัดขาแล้วบัดนี้น้องก็เกิดอุบัติเหตุได้ดีครับท่านผู้ชมน้ำร้อนลวกตีนครับผม
อืม
น้ำร้อนลวกตีนนี่บ่ครับยังโพกอยู่
ครับ ครับนี่
โอ้ยแต่ได้ตัวเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก็มีความโชคดีในหันคือกันครับผมบ่แม่นว่ามาบอกแต่ล่างบอกแต่ล่างบอกเหตุเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็มาบอกเลขนำอีก
ครับ
ให้โชคให้ลาภกับ FC อีกครับผม
ค่ะ
ตัวไหนก็น่าน้อย
ตัวใดก่อครับเพิ่นบอกเลข
740ค่ะ กับ 38
7 740กับ
740
ค่ะ
38นานถึกแล้วถึกแล้วว่าซั่น
นั่นถูกแล้วถูกแล้วบาดนี้
<laughs>
เออ
<laughs> ถูกคัก
ถูก
ถึกแล้ว
บาดนี้
แล้ว
ถูกเลยล่ะฮ้องแล้ว
ค่ะ
ห้องแล้วค่ะ
คลิปแรกก็เป็น
7
คลิปแรกก็
แบบนี้ล่ะ
แม่นคลิปแรกก็ว่า 5115 บ่เออว่าซั่น
ห้องแน่นแล้วบ่หาหนึ่งห้องแน่น ค่ะ
FC มันยังจำได้เลยอ๋อครับผมเนาะนี่ครับผมพอเที่ยงช่องสตาร์ดาชาแนล
มา
V2 เนาะครับผมเนาะก็ได้นำเงินแล้วก็โทรศัพท์ที่มี FC ใจบุญทางสวีเดนเพิ่นซื้อมาให้ก็คือคุณแม่เปี่ยวเนาะแม่เปี่ยวสวีเดนแล้วก็เงิน FC อีกส่วนหนึ่งคือกันครับผมที่ร่วมกันสนับสนุนมาเราพอเที่ยงบ่สามารถอาจจะอ่านรายชื่อได้เพราะว่าอย่างนั้นผิดกฎหลายคนหลายท่านทักมาบอกว่ามันจะผิดกฎว่าซั่น
ครับผม
มันกันเป็นคล้ายๆว่าเป็นการเรี่ยไรจังซี่นะครับผมท่านผู้ชม
ก็ให้อยู่ดีมีแรง FC ทุกคนเนาะครับเนาะรุ่งเรือง
ก็
ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่นก็ให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับผมขอคุณพระรัตนตรัยในสากลโลกปกปักรักษาคุ้มครองบ่ว่าสิอยู่ไสก็สร้างอยู่เมืองนอกก็ตามอยู่เมืองไทยก็สร้างครับผมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาเนาะครับผมเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองได้มีความสุขกันสุขทุกคนครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะงวดนี้ก็ให้ถึก3ตัวตรงๆเนาะน้าน้อยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
2ตัวจังๆเนาะ
ครับ
มั่นใจบ่น้าน้อย
มั่นใจค่ะ
ครับ
ครับผมเนาะ
ขอบคุณครับพี่น้อยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่
ครับ
ะ
ขอบคุณ
ครับผม
ะ
ครับ
ครับผมตัวเลขของพี่น้อยเนาะครับ740 740ยังอยู่ตัวเก่าครับแล้วก็3838ครับ FC เนาะงวดวันที่17มกราคมพศ2568ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ